มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะ สิพาพี่น้องมารับชม บอนไซรวมร่าง ต้นพุดครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้ก็น่าจะบ่ขาด 9 ต้นถึง 10 ต้นนะพี่น้องอยู่นี่เด้อ นี่ ก่อนผมจะรวมร่าง ผมก็ได้เอา ผ้าเทปดำนี่พี่น้องเด้อ นี่ มาล็อกลำต้นให้ติดกัน นี่ พอล็อกลำต้นให้ติดกันแล้วครับพี่น้อง ผมก็ได้หาไม้ นี่ ไม้หยังก็ได้ครับพี่น้อง นี่ เอามา ผสาน ขัดไปขัดมาครับพี่น้อง นี่ ที่ผมเฮ็ดแนวนี้ก็เพราะว่า ผม อยาก ได้ฟอร์ม ต้นบอนไซรวมร่างเฮา แบบมีกิ่งลำต้นปลายยอดครับพี่น้อง ให้อ้วนๆจักหน่อย นี่ เพราะว่า ตอนที่ผม รวมร่างแล้ว ปลายยอด ของลำต้นของต้นไม้เฮา จะออก น้อยๆครับพี่น้อง ผมก็เลยต้องการอยากได้ ขนาดฟอร์ม ของปลายยอดลำต้นเฮา ให้อ้วนขึ้น หรือ พุ่มกระจายออกจักหน่อย ผมก็ได้หาไม้มาขัดกันผสานกันนี่แหละตามที่เห็นครับพี่น้อง พอผมผสานกันแล้ว ผมก็ได้เอา ผ้าเทปดำ นี่ มาล็อกไปล็อกมาหมุนไปหมุนมาพี่น้องนะ ตามที่พี่น้องเห็นครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็จักจะเกิดบ่เกิดได้พี่น้องนะ นี่ ต้นพุดครับพี่น้อง ต้นพุด ต้นพุดก็น่าจะมีหลายชนิดครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็น ต้นพุดป่า หรืออาจจะแม่นหรือบ่แม่นก็บ่ทันแน่ใจแต่ว่าต้นพุดแท้ครับพี่น้อง นี่ ถ้าบ่แม่นต้นพุดป่าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ นี่ แต่ว่าต้นพุดแท้ครับผม นี่ ถ้าสิเป็นต้นพุดป่าหรือบ่แม่นก็บ่ทันแน่ชัดปานใด นี่ อันนี้ก็เป็นการทดลองเรียนรู้และศึกษาพี่น้องเด้อ แล้วก็รากอันใดที่ ยาวเกินไปบ่ทอสม่ำเสมอกัน เราก็ตัดแต่งออกจักหน่อยพี่น้องเด้อเพื่อจะได้ใส่กระถางง่ายๆครับผม นี่ ก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งแล้วก็รวมร่างแบบนี้เบิ่งสูตรนี้เบิ่งถ้าใช้ได้ถ้ามีประโยชน์ก็นำไปใช้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มีประโยชน์ก็ วีถิ่มเข้าป่าก็ได้ครับผม ขอบคุณการติดตามรับชมครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม